สวัสดีครับพี่น้อง เมนูแรงนี่คือ ตำหมักแตงใส่ข้าวปุ้น พี่น้องเคยลองกับครับแซ่บคือกันได้ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเมื่อกี้ผมกับปน กับปูไปแล้ว ใส่กันกระเด็นสักหน่อยกันแล้วค่อยใส่อีกรอบ พุ่นเดียวของแท้ ที่แรกว่าแต่จะปนกับปูครับพี่น้อง คิดอยากกิน แซ่บๆเด็ดๆอีกสักเมนูครับพี่น้อง ก็เลยจัดรออะไร ของแท้อยู่แล้ว วัตถุดิบเราก็มี หมักแตงครับพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาว สุดยอด แซ่บหลาย ผมจะฝานเบิดเปลือกเลยนะครับ สูตรง่าย นี่ บ่ต้องพิถีพิถันมากมาย ย่ำเบิดเปลือกแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันอ่อนอยู่แล้วมันบ่แม่นบักแตงอัน แก่ครับพี่น้อง เฮาก็ จัดได้เลย ทั้งเปลือกได้เลย แต่บักแตงหน่วยหนึ่งก็สิเตรียมนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเสียงลงให้หน่อยครับ โอเค อืม
แม่จะกิน ลุก ลุกกินตำ ขนมจีนกับพ่อนี่
ใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง เขือเทศ จัดไป มะนาวครับผม
ใส่ขนมจีนเข้าไปก็เต็มแล้วเหรอตัว
ฮะ
ใส่ขนมจีนเข้าไปก็เต็มแล้วเหรอ
เต็มเลยแหละ
เอาแค่เหลือง
ไม่เป็นไร เราได้ใช้ครกนี้แล้ว
คนเอา
เดี๋ยวจะคนเอา ครกหน่อยพอดพี่น้องเอ้ย ห่วย พี่ยันตะบไดเฮียได้ลนแท้เนาะ เดี๋ยวค่อยใส่อีกนัวบ่นัวก็จั่งว่ากัน
ใส่บักนาวหลายแล้วก็มันสม
จึ๊บนี่ ปิดช็อต จืด นี่บ่มั่นใจใส่รอบสอง ใส่นี่นำครับพี่น้องนี่ ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว ใส่ลงไปเลย เชะ โอ้หอมตึงๆเลยปลาร้าเรา ตำบัดนี้ อื้อหือ แต่บักแตงก็เต็มครกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บหลายคือกินก็มีแรงแล้ว อดบ่ได้พี่น้อง อืม ขนมจีนครับพี่น้องใส่ลงไปเลย เอาไปคนเอาดอก เอาไปขยำใส่น้ำด้วยครับพี่น้องนี่ จังหวะเป็นจั่งซี้จังเป็นตอนไผตอนมันดี เดี๋ยวผมสิบ่ตำครับพี่น้อง ผมสิคนเอา ย้านเส้นมุนครับพี่น้อง อืม จังคัก ตำบักแตงที่จริงมันแซ่บเลยเด้อครับ แต่ว่าขอเพิ่ม น้ำปลาร้าก่อน เพราะว่าเราใส่ขนมจีนแล้ว ปลาร้าเรามันบ่ได้เค็มเราก็ใส่ได้เลยครับ อืม หน่อยสอนเรานี่ใกล้สิปลดประจำการแล้วบัดนี้ ยาวลงของ ปานเกี่ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเบิ่งเด้อครับแนวแซ่บแนวนัว ขอใส่มือครับพี่น้อง อืม อืม จังคัก เท่บัดนี้เรา แซ่บหลายครับพี่น้อง ตำขนมจีนใส่ แตงนะครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับนี่ สุดยอดครับผม ตำข้าวปุ้นครับพี่น้องตำข้าวปุ้นขนมจีนใส่หมักแตงครับ ยั่วๆครับพี่น้องแซ่บหลายนี่ครับนี่ มาๆครับทุกคนครับ